สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เห็นมาแปลกใหม่นะครับ มันมีกระแสราวดราม่าไลน์แมนมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแต่งชุดไลน์แมนวันนี้ใส่ชุดไลน์แมนมานะครับแต่งชุดไลน์แมนมาเลยนะครับ คนไทยชอบดูคนกันที่การแต่งตัวนะครับ เอาเรามาเข้าหัวข้อเรื่องกันดีกว่านะครับ หัวข้อเรื่องของวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง เราเป็นเจ้าหนี้อยู่ดีๆนะครับ ไปทวงหนี้ยังไงให้ตัวเองติดคุก นะครับ ผมจะมาอธิบายกันนะครับ ทวงหนี้ยังไงให้ตัวเองติดคุกนะครับ การทวงหนี้ต่อบุคคลที่3นะครับมันก็ต้องอยู่ภายใต้นะครับ กฎหมาย ทวงหนี้นะครับ มันมีพรบทวงหนี้นะครับ 2558 มั้งนะครับ ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับนะถ้ามันไม่มีอัปเดตใหม่กว่านี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะพรบทวงหนี้ 2558 นะครับ การทวงหนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการทวงหนี้แล้วก็โพสต์กันบน Facebook นะครับ นะการทวงหนี้บนโพสต์บน Facebook เนี่ย ผิดค่อนข้างร้ายแรงนะครับ ทุกคนนะครับ ผิดค่อนข้างร้ายแรงเลยนะครับ ผิดพรบทวงถามหนี้นะครับ มาตรา 11 นะครับ มาตรา 11 นะครับ แล้วก็โทษส่วนใหญ่อะบางท่านก็รอลงอาญา บางท่านก็ไม่รอลงอาญานะครับ มันเป็นการนะครับ มันเป็นการผิดมาตรา 11 นะครับ อนุ 3 นะครับ การแจ้งเปิดเผยเกี่ยวกับความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ กับการทวงถามหนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผิดค่อนข้างรุนแรงนะครับ โทษของ อันนี้นะครับ โทษของ ทวงหนี้นะครับ ปรับนะครับ โทษจำคุกนะครับ 1 ปีนะครับ ปรับ 100,000 บาทนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ครับทวงถามหนี้อย่างไม่เป็นธรรมเนี่ย 1-5 ปีนะครับ ปรับ ทวงถามหนี้นะครับ ทวงถามหนี้อย่างไม่เป็นธรรมก่อน นะครับ ทวงถามหนี้อย่างไม่เป็นธรรมก็คือเอาไปโพสต์เอาไปประจานนะครับ ก็จะผิดข้อหานะครับหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นแน่นอนนะครับ ผิดหมิ่นประมาทแน่นอนนะครับ ผิดหมิ่นประมาทยังไงครับทำให้ลูกหนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ผิด326นะครับ แล้วมันผิด32326แล้วมันเป็นออนไลน์นะครับ มันก็ผิด328คุณโพสต์ไปตั้งเฉพาะเพื่อนคุณก็ยังถือว่านี่นะครับ ยังถือว่าเป็นการทวงหนี้นะครับ บนพื้นที่สาธารณะอยู่นะครับ เพราะว่าทุกคนก็เข้ามาได้เข้ามาดูได้เพื่อนของเพื่อนก็ยังเห็นนะครับ บุคคลที่3นะครับทวงหนี้ต่อบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ก็โดนหมดนะครับ แต่ถ้าทวงหนี้ในกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยไม่โดนครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่โดนนะครับมันมีคำพิพากษาฎีกามาแล้วนะครับ แต่ผมจำเลขฎีกาไม่ได้ก็ลองไปหาดูนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้นี้นะครับทวงหนี้ยังไม่เป็นธรรมเนี่ย1-5 ปีนะครับ อันนี้พรบทวงหนี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เรื่องของการโพสต์นะครับ แล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ไอ้หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยนะครับ326กับ328เนี่ยนะครับ มันมีโทษนะครับ มันมีโทษก็ เมื่อกี้เราโดนโทษเรื่องทวงหนี้นะ เรามีโทษเกี่ยวกับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอีกนะครับ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ อัตราโทษจำคุกนะครับ2ปีนะครับแล้วก็ปรับอีก 200,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนะแล้วนะครับบางคนเนาะก็ มีบังคับลูกหนี้นะครับเขียนสัญญาใช่ไหมครับเขียนสัญญาว่า หากนะครับหาก ข้าพเจ้านี่นางนี้ได้ยืมเงินนี้หาก ข้าพเจ้า ไม่ใช้หนี้ตามกำหนด สามารถนำไปโพสต์ประจานได้ท่านรู้ไหมครับสัญญานั้นนะว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับบังคับใช้ตามกฎหมายไม่ได้นะครับนะสัญญาไม่เป็นธรรมบังคับใช้ตามกฎหมายไม่ได้นะครับ เข้าใจนะครับแล้วคุณเอาไปโพสต์เนี่ยผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและผิดพรบทวงหนี้อีกนะครับ ยังมีอีกอันนึงนะครับที่คุณอาจจะลืมไปนะครับผิด PDPA นะครับผิดพรบข้อมูลส่วนบุคคลมาตรา 27 นะครับ ห้ามมิให้ผู้มีส่วนควบคุมข้อมูลหรือใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่รับความยินยอมจาก เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมีอัตราโทษจำคุก1ปีปรับ3ล้านบาทจ่ายค่าเสียหาย2เท่าครับโดยเจ้าของข้อมูลสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ที่โรงพักทุกโรงพักทั่วประเทศนะครับเห็นไหมครับ ถ้านั้นเป็นหนี้เนี่ยนะครับคุณติดต่อทนายนะครับ เป็นเจ้าหนี้นะครับติดต่อทนายยื่นโนติสนะครับยื่นโนติสไป นะครับแล้วก็ถ้ายื่นแล้วเขาไม่จ่ายก็ดำเนินการฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับฉะนั้นนะครับทางให้ดีนะครับ อย่าให้ใครยืมเงินนะครับอันนี้ยกเว้นเกี่ยวกับเพื่อนนะเกี่ยวกับเพื่อนแล้วกันนะครับเพื่อนเนี่ยเราจะทวงกี่รอบก็ได้ต่อวันนะครับแต่ถ้าเป็นลูกหนี้ทวงได้แค่รอบเดียว นะครับลูกหนี้ที่มีสัญญาเนี่ยทวงได้รอบเดียวแต่ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยเพื่อนมายืมเงินผมก็ทวงไปไอ้เหี้ยมึงไม่คืนตังกูเลยเวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเพื่อนคุยกันนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าไม่ใช่เพื่อนนะครับ โทษค่อนข้างหนัก นะครับโทษค่อนข้างหนักนะกันนะครับโอเควันนี้เอาสั้นๆแค่5นาทีแล้วกันครับลานะครับทุกคนทำอะไรอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับโดนมาไม่สนุกนะครับคุณต้องหาเงินประกันตัวหาเงินสู้คดีหาทนายความหมดเป็นแสนนะครับ หมดไม่ต่ำกว่าครึ่งแสนแล้วกันนะครับในการสู้คดีมันหมดเป็นแสนอยู่แล้วต้องจ่ายค่าเสียหายด้วยนะครับ นะเผลอๆครับค่าประกันตัวที่เจอล่าสุดศาลก็ปรับไป 500,000 4-5 แสนบาทนะครับ นะและคดีเร็วๆนี้ก็ใกล้จะมีอีกนะครับโอเควันนี้ผมลาเท่านี้นะครับฝากเตือนเพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะครับทวงหนี้อย่างละมุนละม่อมใช้กรอบกฎหมายเราอยู่ภายใต้กฎหมายไทยนะครับฉะนั้น ระวังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด นะครับผมเตือนเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ